เส้นทางสู่ยอดนินจาของเกเรซินกับการฝึกใช้ดาวกระจายกงจักรของนินจาชับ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 ให้เก่งจนกลายเป็นโอคาเงะแห่ง map Ninja Star Simulator เขาจะทำได้หรือไม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกับช่อง maoukuma กันด้วย ที่สำคัญฮะซื้อเสื้อกับมันด้วย จะทำให้มันนั้นเก่งแข็งแกร่งขึ้น ไม่ใช่เหรอฮะมันจะเอาไปซื้อ game pass เออถ้าพร้อมกันแล้วกัน let's go จานดี Robux หมดตูดทำยังไงดีเกเรซิน เติมที่นี่สิครับลาวาบักร้านบริการเติม Robux และกด game pass แบบต่างๆ มากมาย มีทั้ง Blox Fruits King Piece All Star Anime Fighter แถมยังมี toy code ขายอีกด้วย และบริการอื่นๆอีกเพียบเลยที่ลาวาบักถ้าหากสนใจแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะในเวลาเส้นทางสู่นินจากันแล้วแต่ก่อนจะเริ่มกันแล้วมาเข้าสู่ช่วงคำถามโดนใจแล้วว่าใจโดนเธอ คลิปที่แล้วเราถามว่าถ้าหากให้เพื่อนแดกผลปีศาจได้หนึ่งผลเนี่ยจะให้เพื่อนแดกผลอะไรฮะ นี่คือผู้โชคดีของเราน้องพัสอัลต้าร้อยเปอร์เซ็นต์มันบอกว่าให้เพื่อนกินผลไฟครับเพราะกินหมูกระทะก่อไฟยากให้เพื่อนใช้ไฟก่อไฟให้โอ้ยมึงไม่รู้จักเทคโนโลยีที่เรียกว่าไฟแช็กหรือว่าแบบเตาแก๊สไฟฟ้าอะไรอย่างนี้แล้วเหรอชีวิตโอ้ยกูจะเพลียถ้ามันจะลำบากขนาดนี้กูให้ไปเลยฮะสี่ร้อย Robux มึงเอาไปซื้อไฟแช็กไอ้น้องพัดอัลต้าเออมาติดต่อรับด้วยแล้วกัน ส่วนสำหรับคลิปนี้เราถามว่าทางน้องๆได้กลายเป็นนินจาหนึ่งวันเนี่ยจะใช้ทำอะไรฮะเออจะเป็นนินจาเป็นลอบสังหารใครอะไรเงี้ย ตอบกันมาปันๆใครปันสุดเอาไปเลยสี่ร้อย Robux เริ่มต้นมาเกเรซินก็เป็นแค่นินจาโง่ๆอย่างแรกฮะเราต้องโจมตีขอนไม้ก่อนนี่เลือดยี่สิบและดูนะฮะกงจักนาลายกูทำไมมันกระจอกอย่างนี้วะเนี่ยโอ้ยด้านข้างก็จะมี gem มีเงินแล้วก็มี damage ของเราครับผมนี่สามกงจักนาลายของกูตอนนี้ damage สิบสองเลยนะเฮ้ยแล้วดูท่าวิ่งกูเป็นไงกูแต่งตัวเท่ไหมท่านผู้ชมนี่แหละฮะ Roblox สมัยใหม่ก็แต่งตัวกันอย่างนี้แล้วพวกมึงจำไว้เออมันหมดยุคตัวเหลี่ยมแล้วตอนแรกตรงกลางนี่กูนึกว่าเขาจัดคอนเสิร์ตนินจาแต่ที่ไหนได้ไม่ใช่ฮะมันคือโรง craft ของนั่นเองเราสามารถเอากงจักรนาลายของเราไป craft ได้ฮะโดยการลากมาใส่เหมือนกับการเล่นเกมจับคู่ บอกได้เลยฮะว่าเสียเวลากับตรงนี้นานมากพอเรา craft กงจักรนาลายของเราฮะ damage เพิ่มเป็นสิบหกแล้วมาโจมตีเลยฮะนี่พวกนินจาหน้าโง่กูเนี่ยกูจะเป็นโอคาเงะได้เลยแล้วก็โจมตีนะบอกเลยว่าแอนิเมชันของเกมนี้เนี่ย smooth ปูดปาดมากๆชอบจริงๆนะฮะและแน่นอนว่าไม่ต้องคลิกนะครับกงจักรนาลายของเราจะโจมตีโดยอัตโนมัติและไม่นานนักไอ้นินจาเสื้อแดงนี่กำลังจะตายโหงแล้วฮะเพราะว่าโดนกงจักรนาลายของผมสังหารเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ทั้งเงินและก็ gem สีม่วงมาด้วยนั่นเองและระหว่างที่สังหารคู่ต่อสู้อยู่นั้นผมก็จำได้ว่าอ๋อมันมีโค้ดด้วยนี่หว่าเกมนี้ก็เลยเอามาใส่ดูใส่ไปใส่มาเราได้คูณสองของ gem แล้วก็ได้ gem มาอีก เก้าพัน กว่าเลยแปลว่า gem เนี่ยนะอาจจะมีมูลค่าเยอะมากในเกมเกมนี้อาจจะใช้เอาไว้ทำอย่างอื่นอีกมากมายหลังจากสังหารคู่ต่อสู้เสร็จแล้วเราก็เอาเงินมา craft ของกันต่อฮะใช่แล้วเราจะ craft กงจักรอันต่อไปกันเลยนี่ฮะมันมีระดับต่อไปด้วยเราต้องเอาสองกับสองมาโหวตกันและเราก็ได้ได้สามว้าวขั้นสามกันแล้วฮะโอ้โหโคตรเท่เลยพี่ชายแล้วก็จวบเข้าไปต่อแล้วก็ป้างเข้าไปฮะว้าวนี่ขั้นสามโคตรเท่ตอนนี้ damage ของผมเพิ่มมาเป็นสามสิบกว่าแล้วฮะสังหารตัวนี้แป๊บเดียวก็จะตายโหงกันแล้วโอ้ยกงจักรกูเริ่มเท่ขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ยเส้นทางสู่โอคาเงะแต่มันจะเร็วกว่านี้ถ้าเราซื้อ game pass ยังไงล่ะ <laughs> จัดเลยละกันฮะอันแรกเลยครับผมเราสามารถใส่กงจักรของเราได้เพิ่มเป็นห้าอันกันเลยทีเดียวเราเป็นอะไรละซื้อเลยจัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบอันต่อไปฮะมันจะเป็นพวกของ craft นะครับที่มันจะ craft ให้เราโดยอัตโนมัติไอ้พวกนี้ซื้อให้หมดและที่สำคัญเราสามารถซื้อเพิ่มได้อีกฮะใส่กงจักรของเราได้เป็นแปดอันกันเลยทีเดียวเออโอ้ยยิงให้ตายโหงกันไปเลยต่อไปก็พวก game pass ต่างๆนานาฮะไม่ว่าจะเป็นการ craft ของโดยไม่ต้อง เอ เอฟ เค พวก teleport และก็ ninja speed นะที่เราสามารถวิ่งเป็นนินจาได้และก็ซุปเปอร์ฮะในการดูดนั่นเอง <laughs> บอกได้คำเดียวครับผมตอนนี้กูมีปานวาลีติดตัวแล้วฮะสามารถวิ่งได้โอ้โหแล้วดูเมืองของ map นี้มีทั้งหมดสามเมืองด้วยกันนะ <laughs> เอาเมืองแรกให้พอก่อนเดี๋ยวตอนเนี้ยมี gem เยอะขนาดนี้เราทำโรง craft ของเราให้ใหญ่ขึ้นกันดีกว่าแล้วก็อย่าลืมนะฮะเปิดโรง craft ของเราให้ on เพื่อให้มันทำงานโดยอัตโนมัติครับผมนะแล้วเราก็เพิ่มช่องของเราไปนี่เลยซื้อไปรัวๆเออแล้วมันก็จะ craft เองอัตโนมัติดูฮะเราไม่ต้องกด craft แล้วว้าวแล้วก็ซื้อไปเลยอ้อย gem หมดกันไปเลยพี่น้อง craft ไป craft มาตอนนี้ damage ผมแปดสิบแล้วฮะบอกได้เลยว่าโจมตีรัวมากดูสิครับโอ้โห เพื่อนก็ไม่ทันทำเปรตอะไรเลยตายโหงแน่นอนนี่เรียบร้อย ต่อไปเราไปจัดการลองบอสกันดีกว่า นินจาตัวนี้มันเลือด หนึ่งพัน เองเออนี่เจอกูหน่อยแล้วกันแต่กูแปดสิบเองนะพี่แต่ก็แน่นอนว่าแป๊บเดียวฮะตายโหงแล้วว้าวได้เงินมาเยอะเลยเก้าร้อยกว่าเลยเนาะกลับไปที่โรง craft อีกรอบฮะตอนนี้ผมสามารถทำขั้นสี่ได้แล้วครับผมเนี่ยผมเล็งว่าเราจะทำขั้นห้าให้ได้เลยนะมาดูที่กงจักรของเราเนี่ยขั้นห้ามันจะเป็นยังไงนี่ฮะนี่คือขั้นที่ห้าครับผมอุ้ยมีแบบเอฟเฟกต์สีฟ้าด้วยนะงั้นเราทำขั้นหกต่อเลยแล้วกันถ้ามาขนาดนี้แล้ว <laughs> บอกแล้วว่าโรง craft ของเราเนี่ยมันช่างมหัศจรรย์เหลือเกินมีหุ่นยนต์ช่วยไง เกมผ่านในตำนาน <laughs> อ่ะไปครับผมอ่ะขั้นหกมาแล้วเว้ยเป็นเศษเสี้ยวฮะเหมือนแบบพระจันทร์เสี้ยวโคตรเท่เลย <laughs> อันนี้ปานอะไรป่าปานจันทราหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่คนละเรื่องกันแล้วโอเคต่อไปฮะเอ้ยนี่แบบนี้ทำขั้นเจ็ดได้แล้วเนี่ยแต่เก็บไว้ก่อนละกันตอนนี้ damage ของกงจักรนาลายของผมเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองแล้วนะบอกเลยว่าเลงจัดประหลัดบอกดูฮะตบไอแดงทีเดียวมันเป็นนักสู้ตายโหงทีเดียวเลย <laughs> นินจาเปรตอะไรฮะมาดิครับมือไปลุยกับบอสหน่อยดีไหมเนี่ยบอสมึงเรียกเท่าไหร่กันเชียววะโอ้ยสามหมื่นเลยพี่เอาเอาเรื่องอยู่นะพี่นะผมว่าเอาอยู่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาใหม่ดีกว่าเขาบอกว่าถ้าผมครับกงจักรนาลายเป็นขั้นเจ็ดได้เราจะไปเมืองต่อไปได้ฮะอย่างนี้ก็ต้องเอาเลยหรือเปล่า ถึงเวลาแล้วฮะที่เราจะทำขั้นที่เจ็ดครับผมโอ้ยกงจักรโคตรเท่เลยพี่กูนึกว่าเกนจิใน Overwatch <laughs> แม่งเฟี้ยวจัดประหลัดบอก damage ตอนนี้เพิ่มมาเป็นสี่ร้อยสี่สิบแปดแล้วครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าแรงจัดแน่นอนนี่ฮะเอ้ยพวกลูกกระจอกที่นี่มันเอ้ยกระจอกแท้ได้เวลาที่เราจะไปที่อื่นกันแล้วหรือเปล่าตอนนี้ผม craft ของเวลเจ็ดมาเป็นสองอันเรียบร้อยแล้วฮะถึงเวลาที่เราจะไปปลดล็อกนี่เลยด่านต่อไปแล้วโอ้ยมีน้ำตกด้วยเท่จังเลยแล้วก็มีของใหม่ด้วยฮะเป็น lucky อะไรสักอย่าง ขอทดสอบประลองฝีมือกับนินจาที่นี่หน่อยสิโอ้โหทำไมมันกากจังเลยครับพี่โอ้นินจาสีน้ำเงินเหรอสีแดงมันเป็นนักสู้สีน้ำเงินมันเป็นนักซิ่งหรือเปล่า จัดการมันไอ้หนุ่มเฮ้ยโอ้ cooldown นานกันนะหวดเลยเอาเว้ยยังเร็วเลือดมอนที่นี่หรือว่าซามูไรที่นี่มันเจ็ดพันเองมันจะขนามืออะไรโอคาเงะผู้นี้บอกเลยกูเนี่ยตัวตึงพระนครและระบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือระบบของ lucky ในการสุ่มกงจักรมาให้เรา craft ของนั่นเองเออและเราสามารถใช้เงินในการอัปเกรดได้ด้วยมันจะมีโอกาสสุ่มมาขั้นสามเลยไงไม่ต้องสุ่มขั้นสองขั้นหนึ่งให้เรามา craft ต่อแล้วเอออย่างนี้ก็ดีเหมือนกันมีระบบนี้แต่อัพแพงชิบหายเลยไอเวนเอ้ยบอกได้คำเดียวว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนี้ฮะเราจะมานั่งทำไอ้นี่อยู่ฮะเนี่ยถ้า craft ของอะวันๆกูว่าไม่ต้องไปโจมตีมอนแล้วมั้งแม่งวันๆนั่ง craft ของดีกว่าดูฮะเออนี่ตอนนี้ผมไปถึงขั้นเก้ากันแล้วนะกงจักรนาลายกูเนี่ยเทสไม่มีเป็นไงล่ะพวกมึงเออ damage กูขึ้นพันหกแล้วเว้ยบอกได้เลยว่าตีบอสตัวนี้ฮะบอสโลกแรกแป๊บเดียวอุ้ยตายแน่นอน <laughs> นี่เป็นไง damage กูตึงไปละหวดจับจับนี่หวดจับจับแทงแทงแทงเป็นไงเทพหรือเปล่าครับพี่เอาอีกทีนึงปั๊บปั๊บพับพับยังไม่ตายอีกนะพี่นะโอ้มึงเหลือไว้ทำไมนิดเดียว <laughs> พี่อวดไปเรียบร้อยฮะบอสตายแล้วพอเรามีเงินมากพอก็เหมือนเดิมฮะมานั่ง craft ของเหมือนเดิมเพราะว่าผมจะทำกงจักรนาลายเวอร์ชันสิบแล้วครับผมเลเวลสิบนั่นเองเออขอหาของก่อนตอนนี้ผมมีแปดอยู่หนึ่งอันแล้วเป็นไงล่ะบอกแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมเนี่ยมึงจะต้องมานั่ง craft ของอย่างนี้แหละครับใครไม่ว่างพอนี่อย่าหาเล่นในเกมเนี่ยกูบอกให้เสียเวลาชีวิตชิบหายแต่ด้วยความเก่งกาจของเกเรซินที่มันอยากจะเป็นโอคาเงะไงฮะตอนนี้เราก็ได้กงจักรเวลสิบมาแล้วโคตรเท่เลยคุณว่าลูกข่างเบเบดนะน่ะโอ้ยโคตรเจ๋งเลยพี่ตอนนี้ damage รวมของกงจักรนาลายของเรานะฮะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ damage นั่นเองฮะบอกเลยว่าเดินผ่านตัวไหนก็ตายอะกูบอกเลยดูดีเลือดไหลต่อไปฮะถึงเวลาปลดล็อกที่ต่อไปแล้วเพราะเรามีกงจักรเลเวลสิบแล้วครับผมต่อไปก็เป็นไอ้เหลืองมันเป็นนักขี้แล้วแล้วก็ได้มาใหม่อีกแล้วครับผมกับ lucky อะไรสักอย่างหนึ่งฮะโอ้ปลดล็อกความสามารถใหม่อีกเช่นเคยเว้ยมึงจะปลดล็อกเรื่อยๆอย่างนี้ไม่ได้นะเฮ้ยและที่สำคัญมันมีสถานที่ใหม่ด้วยฮะที่ยังไม่เปิด coming soon อาจจะเป็นโซน วี ไอ พี ก็ได้ใครจะไปรู้และสถานที่ต่อไปฮะมันต้องใช้กงจักรนาลายเลเวลสิบสองขึ้นไปเลย เลเวลสิบแม่งก็กูจะตายหาอยู่แล้วครับพี่แต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเราก็จัดการไอมอนพวกนี้ไปฮะโอ้ได้ตังค์มาเยอะเลยตอนนี้กูมีเงิน สองหมื่น กว่าแล้วนะเฮ้ยของจริงไป warp กลับมาที่นี่เลยฮะในโต๊ะ craft กันดีกว่าความสามารถใหม่นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเนี่ยเสกของ craft มาได้แล้วเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะ craft ของและกลายเป็น tier อื่นๆเลยฮะสมมุติเอา tier หนึ่งกับหนึ่งอาจจะได้เป็นสี่เลยก็ได้หรือสามกับสามอาจจะได้เป็นเจ็ดอะไรเงี้ยเออมีโอกาสที่เราจะสุ่มในการ craft ของได้เร็วขึ้นนะข้ามขั้นได้ดีขึ้นนั่นเองเฮ้ยเมื่อคิดได้นะเจ้าของเกมกูถามจริงเออและเกเรซินก็ตกเป็นทาสของเกมฮะเป็นเหยื่อรายต่อไปของมันอีกแล้วครับผมเติม emerald มันไปหน่อยละกันได้มาฮะ หนึ่งจุดหก เอ็ม โอ้ยเอาแล้วจังหวะนี้ได้เวลาอัปเกรดไอ้พวก craft ของกันดีกว่าระหว่างที่อัพเราก็อัพกงจักรนารายเป็นขั้นที่สิบเอ็ดแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยของจริงหลังจากนั้นเราก็ไปอัพของพวกนี้ต่อฮะเพราะ emerald เราเยอะฮะตอนนี้กูใช้ไปเหลือแปดแสนแล้วท่านผู้ชม เอออัพไปเลยเอามีโอกาสได้ก็เยอะๆมันยิ่งดีเราจะได้ทำของดีๆได้เยอะขึ้นไงยอมรับตามตรงเลยฮะว่าอัพมั่วชิบหายเลยกูเนี่ย <laughs> อีโมตัวเหลงหมดแล้วตอนนี้อัพไปอัพมาตอนนี้ emerald กูจะหมดแล้วเหลือสองแสนจากล้านหกแม่งใช้เงินโคตรเปลืองเลย <laughs> กูละเพียงจริงแล้วชีวิตแต่จากการอัพมั่วนี่แหละฮะทำให้ผมขึ้นเป็นขั้นที่สิบสองเลยฮะสำหรับกงจักรของเราโคตรเท่เลยเว้ยทำไมแต่ละแต่ละอันมันทำได้เท่จังวะเฮ้ยและพอเราครับไปครับมาเฮ้ยตอนนี้เราจะทำเป็นขั้นสิบสามได้แล้วนะเนี่ยเฮ้ยงั้นก็จัดเลยละกันขั้นที่สิบสามมาโอ้ยคุกจักเท่จัดประหลัดบอกแต่ก็ผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมงฮะเอาผ่านไปผ่านมาอ้าวต่อไปก็ขั้นที่สิบสี่แล้วโอ้โหทำไมมันเริ่มเล็กลงเล็กลงเริ่มแบบไม่มีน้ำมีนวลวะเนี่ยบอกได้คำเดียวว่าผมนั่งโต๊ะครับตรงนี้เนี่ยเกินชั่วโมงนะท่านผู้ชมเนี่ยกูได้มามึงดู damage กูเพิ่มเป็นห้าหมื่นเลยเฮ้ยโจมตีบอสทีเดียวตายเลยปะเนี่ยเอาเลยเนี่ยปังเอาเฮ้ยตายเลยว่ะเฮ้ยโอ้ยกูจากนารายกูเทพขึ้นมากเลยจาก damage สามสิบกลายเป็นห้าหมื่นได้ไงวะเนี่ย <laughs> โคตรเจ๋งเลยพี่เนี่ยเดินผ่านใครใครก็ตายแล้วตอนนี้บอกเลยโอ้โหโคตรเท่แล้วแม่งหล่อเท่จัดเลยตอนเนี้ยบอสด่านสองเลยครับจะมาสู้กงจักรนารายผมเลือดสองแสนและคิดว่าเท่ขนาดนั้นเลยดูดีไหลเป็นสายน้ำแล้วพี่ เอามันเลยเอามันเลยฆ่ามันเรียบร้อยด่านต่อไปก็ไม่เว้นคิดว่าเลือดแปดแสนแล้วมันจะทำอะไรเกเรซินได้กูบอกเลยชุบชุบจับจับเป็นทางสู่โอคางิของกูอยู่ไม่ไกลแล้วเฮ้ยร้อยแรงแกงหุกได้เวลาที่เราจะปลดด่านต่อไปฮะกูผ่านมานานแล้วด่านเนี่ยไปเลยปลดนะฮะเนี่ยมาดูมีความสามารถใหม่หรือเปล่าเอ้ยมีฮะมันคือลูกไฟอะไรวะน่ะเฮ้ยต้องกลับไปดูละความสามารถใหม่ของลูกไฟนี่ก็คือการที่จะทำให้ของเนี่ยครับได้เร็วขึ้นฮะเออแต่มันจะนับเวลาถอยหลังด้วยนะเออเฮ้ยแม่งเอ้ยกูเชื่อเลยฮะคนคิดเกมเนี่ยมันฉลาดจริงๆหลอกแดกตังกูได้เสมอเลยและก็เหมือนเดิมก็ผมนั่งครับของไปเรื่อยๆฮะตอนนี้กูว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับผมที่กูมานั่งครับของตีมอนเนี่ยเป็นแค่เรื่องรองละและตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วฮะที่กงจักรนาลายขั้นที่สิบสี่ของเราเข้าสู่ขั้นที่สิบห้าครับผม damage เพิ่มขึ้นเป็น แปดหมื่นเก้าพัน แล้วโอ้ยผมจะทำให้ damage ถึงแสนได้ได้เลยและก็เป็นอันเรียบร้อยฮะตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน เรียบร้อยเลยครับผมโอ้ยโคตรแรงกูบอกแล้วโคตรแรงใครหน้าไหนกูก็ไม่กลัวกูบอกเลยจังหวะนี้ฮะดูก่อนนี่แม่งแต่ละอันโคตรเท่ทั้งนั้นเลยเกมเนี่ย <laughs> โคตรชอบเลยว่ะเออเนี่ยใครชอบนะฮะสาย เอ เอฟ เค แล้วก็มานั่งเล่นครับคงครับของนะแนะนำฮะเกมนี้ <laughs> มึงจะใช้เวลาว่างของมึงได้เป็นประโยชน์ป่ะนี่มอนเป็นไง <laughs> จ้วงท้องสองทีเดี้ยงเลยก่อนจะไปโลกสุดท้ายฮะนี่จัดการมอนที่นี่ก่อนเลยบอสของตัวนี้ฮะเลือดสามล้านคิดว่าตัวเองเจ๋งเหรอครับสามล้านอ่ะตบตุ้มเกิดเป็นโกโก้คันตายฮะโอ้ได้เงินมาเป็นแสนเลยกูโอ้รวยชะมัดตอนนี้ได้เวลาปลดล็อกสถานที่สุดท้ายของเมืองหนึ่งแล้วฮะนี่เราต้องมีกงจักรนารายเลเวลสิบสี่ก่อนแต่เราข้ามขั้นไปแล้วไงโอ้โห และตรงนี้จะมีประตูด้วยฮะโอ้แล้วก็มีระบบทิ้งขังถังขยะด้วย เอาไปทำเป็ดอะไรวะกูเพิ่งรู้นะเนี่ยว่ารองบอสเกิดมาจากหอยเชลล์แต่ที่ไหนดูไปดูมาเหมือนใบพัดมากกว่านะไม่เหมือนหอยเชลล์เลยเลือดสี่แสนเลยครับคิดว่าเจ๋งเหรอฮะคิดว่าตัวเองเจ๋งขนาดไหนเอาหัวตับปั๊บปั๊บปั๊บนี่หายกูบอกเลยเลือดสิบสามล้านคิดว่าจะทำอะไรเกเรซินไนบอกเลยตัวตึงอยู่แล้วดูมันตีดิแต่ละดอกอ่ะเจ็บบ้างไหมดูดิกูได้เงินมาเนี่ยสามแสนกว่าแล้วท่านผู้ชมโอ้ยโคตรตึงวิธีจะไปเมืองที่สองได้เราต้องมีกงจักรนารายณ์เลเวลสิบหกขึ้นไปก่อนนะครับงั้นก็กลับไป craft กันเลย รวยขนาดนี้จะ craft ไม่ได้ได้ไงนี่ฮะมีสิบสี่อยู่แล้วจัดการเลยละกันไม่นานเกินรอแล้วฮะสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมจับคู่นะครับดูไว้ดีๆนะฮะนี่ใส่ไฟเข้าไปก่อนก็ผม craft ไปแล้วฮะตอนนี้ของอย่างอื่นใช้ไม่ได้แล้วผม craft ไฟแล้วก็อย่าลืมอัพของกันด้วยเด้อการอัพก็จะทำให้ของที่เราอยากได้เนี่ยเกิดดีขึ้นนั่นเองเออหรือว่า drop เยอะขึ้นนั่นเองโอเคภารกิจของเราเราต้องทำให้เป็น tier สิบหกให้ได้หรือว่าเลเวลสิบหกนั่นเองใส่ไฟไปฮะเออของจริงจัดเลยนะเหมือนของจริงมากเลยครับพี่แล้วก็เข้าสู่สิบหกเรียบร้อยแล้วฮะทีนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องจากลาเมือง Japan นี่แล้วฮะได้เวลาไปที่เมืองต่อไปกันดีกว่าไปปลดล็อกประตูกันเลยฮะหมุนติ้วติ้วติ้ว unlock หมุนวิวประตูมึงไปประตูโดเรมอนหรือเปล่าครับเนี่ยโอเคแล้วเราก็ได้ของสัมมนาคุณมาแล้วก็ไปเลยฮะปั๊บหมุนไปมันจากกระดินจาโคตรเท่เข้าสู่เมืองฟาโลนั่นเองโอ้เย่ที่นี่กูจะได้สู้กับพวกนินจาฟาโลหรือเปล่าครับเนี่ยกูเพลียหมดแล้วว่ามันเริ่มหลุดโลกแล้วฮะโอเคสลับ part นี้เอาหยุดเพียงเท่านี้ก่อนไม่รู้ว่าทุกคนอยากจะให้กูเล่นต่อหรือเปล่าเส้นทางสู่โอคังเงะในญี่ปุ่นนั้นเราทำได้แล้วฮะต่อไปเราจะมายึด <laughs> กรุงฟาโรห์อียิปต์กันหรือเปล่าวะเนี่ยกูก็ไม่รู้เหมือนกันดูเนี่ยเลือดแม่งโคตรเยอะเลยพี่ชายโอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับอย่าลืมตอบคำถามกันด้วยแล้วก็กดกระดิ่งกับช่อง maoukuma กันด้วยใกล้ล้าน sub กันแล้วนะครับทุกคนฝากด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากไปแล้วครับบ๊ายบายหมดตูดออนไลน์เกมมิ่ง
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอให้ฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักให้ฉันได้ลองได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป